เจ้ากรรมนายเวรนั้นไม่ใช่ว่าจะน่ากลัวเสมอไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวดีๆท่านผู้ฟังครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ฟังมาทำความรู้จักกับเจ้ากรรมนายเวรในชีวิตประจำวันเรานั้นมักจะได้ยินเสมอกับคำว่าเจ้ากรรมนายเวรแล้วทุกท่านคิดว่าการที่เชื่อว่าเจ้ากรรมนายเวรมีจริงเป็นเรื่องงมงายหรือไม่ ตอบได้เลยครับว่าไม่งมงายเป็นเรื่องที่ไม่งมงายอย่างแน่นอนยิ่งในทางพุทธศาสนาแล้วเราจะเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมซึ่งส่งผลต่อเจ้ากรรมนายเวรหรือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเองอย่างที่โบราณท่านได้กล่าวไว้มาดูกันว่ากฎแห่งกรรมนั้นสามารถพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ได้อย่างไรกันบ้างตามหลักของนิวตันแล้วในกฎข้อสามของการเคลื่อนที่ของนิวตันกล่าวว่าแรงใดๆย่อมเกิดเป็นคู่เสมอเมื่อวัตถุที่หนึ่งออกแรงกระทบกับวัตถุที่สองวัตถุที่สองย่อมออกแรงกระทบกับวัตถุที่หนึ่งในขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงกันข้ามเสมอหรืออาจกล่าวได้ว่าแรงใดๆก็ตามย่อมเกิดเป็นคู่เสมอเมื่อวัตถุที่หนึ่งออกแรงกระทบกับวัตถุที่สองวัตถุที่สองย่อมออกแรงกระทบกับวัตถุที่หนึ่งในขนาดเท่ากันตรงกันข้ามเสมอหรืออาจกล่าวได้ว่าทุกแรงกิริยาย่อมมีแรงปฏิกิริยาซึ่งมีขนาดเท่ากันแต่มีทิศทางตรงกันเสมอฟังอย่างนี้แล้วค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่จะน่ากลัวเสมอไปอย่างที่พวกเราคิดเพราะเจ้ากรรมนายเวรของพวกเรานั้นขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเองเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทุกคนจึงมีทั้งเจ้ากรรมนายเวรฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีหากเป็นฝ่ายดีก็จะคอยส่งเสริมให้พวกเรานั้นเจริญก้าวหน้าอาจจะมาในรูปแบบของครอบครัว คู่ครอง หรือรูปแบบเพื่อน ถ้าเป็นครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่น คอยอุปถัมภ์ค้ำชู ให้เรามีอนาคตที่ดี มียศถาบรรดาศักดิ์ มีหน้ามีตา มีเงินมีทอง นี่คือเจ้ากรรมนายเวรในฝ่ายดี ถ้าเป็นคู่ครองก็เป็นคู่ครองที่ดี คอยเกื้อหนุนกัน เรียกได้ว่าเป็นคู่แท้นั่นเอง ถ้าเป็นเพื่อนก็เป็นกัลยาณมิตร เป็นมิตรที่ดี คอยแนะนำ คอยส่งเสริม ให้เราเจริญก้าวหน้าในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม ไม่เคยหักหลัง ไม่เคยเบียดเบียน นี่คือเจ้ากรรมนายเวรในฝ่ายดี ส่วนเจ้ากรรมนายเวรในฝ่ายที่ไม่ดี เราจะมาพูดให้ฟังต่อไปนี้ เจ้ากรรมนายเวรที่ในฝ่ายไม่ดี ก็คอยจะเบียดเบียน ให้เดือดร้อน ให้เราทุกข์ยากลำบาก ถ้าเป็นคู่ครองก็จะเป็นคู่กัด ทะเลาะเบาะแว้งกันทุกวัน แต่ก็ไม่จากกันไปไหน เพราะว่ากรรมนำพาให้มาอยู่ด้วยกันแล้ว ถ้าเป็นครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่ไม่มีความอบอุ่น มีแต่เรื่องคอยทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลา คอยแต่จะนำพาความเดือดร้อนมาให้กันและกัน จนอาจจะบ้านแตกสาแหลกขาดได้ ลูกหลานกระจัดกระจายกันไปคนละทิศละทาง ส่วนเพื่อนนั้นก็เหมือนกัน จะคอยอิจฉา คอยริษยา เห็นใครดีเป็นไม่ได้ ต้องคอยเตะตัดขาอยู่ตลอดเวลา หรือคอยใส่ร้ายป้ายสี ให้คนอื่นมีความผิด ให้คนมองเราในสิ่งที่ไม่ดี แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ที่คนเราเกิดมา ย่อมมีทั้งคนรักและคนเกลียด หรือมีเจ้ากรรมนายเวร ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการกระทำของเรานั่นเอง แม้แต่องค์กรก็เช่นกัน หากทำงานมีผลกระทบต่อประชาชน ทำให้เกิดความเสียหาย เช่นน้ำท่วมพื้นที่ มลพิษต่อชุมชนแล้ว ประชาชนได้รับผลกระทบ ย่อมออกมาเรียกร้องสิทธิ์ ออกมาประท้วง จึงเป็นโครงการที่เห็นผลกระทบเป็นรูปธรรมทั้งสิ้น แต่ก็มีหลายคนที่บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรนี่ตัวตนมันไม่มีหรอก มันเป็นเรื่องของกรรมที่เป็นอกุศล กรรมที่เราทำไว้ ตัวจริงที่เราคอยทำเขาไม่มายุ่งกับเราหรอก อย่างเราไปฆ่าปลาตาย ปลาเขาก็ไม่มายุ่งกับเรา แต่ปรากฏของกรรมนั้นเล่นงานเรา ถ้าปลานั้นจองเวรคอยลงโทษเรา ก็ไม่ต้องไปเกิดละ คำว่าเจ้ากรรมนายเวรนี้นะ ถ้าพูดตามส่วนตัว จะไม่มีก็ไม่ได้ ถ้าหากเราฝึกขั้นสุขวิปัสสโก เราก็จะบอกว่าไม่มีตัวตน เพราะไม่เคยเห็น แต่ว่าตั้งแต่ เตวิชโชขึ้นไป เขาเห็นต้องพูดตามขั้นนะ ถ้าเราว่ากันตามหนังสือก็คิดว่าจะไม่มี แล้วถ้าเราอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เขาจะได้รับไหม ถ้าบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรนั้นไม่มีตัวตน คือว่าอุทิศส่วนกุศลส่งไปให้เขาจะได้รับหรือไม่ก็ตาม บุญที่เราทำเป็นผลให้เกิดความสุข กรรมต่างๆที่เป็นอกุศลที่เราทำไปแล้ว เราไปยั้งมันไว้ไม่ได้ แต่ถ้าว่าเราทำกรรมดี มีกำลังเหนือมัน ก็กวดไม่ทันเหมือนกัน ทุกคนผูกพันและเกี่ยวเกาะกันด้วยบุญและบาปที่ทำร่วมกันมาทั้งนั้น หากเราไม่ได้ทำบุญและบาปร่วมกันมา ชาตินี้เราคงไม่ได้มาเจอกัน และไม่ต้องมาชดใช้กรรม ผูกเวรผูกกรรมกันต่อไป เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาของเจ้ากรรมนายเวรอีกรูปแบบที่ถูกคนคิดไม่ถึง ทั้งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดนั่นเอง นั่นก็คือพ่อแม่พี่น้อง ญาติ แฟน เพื่อนสนิท เพื่อนร่วมงาน ทุกคนเคยพบ เคยเจอ เคยผูกพันกันมา ไม่ว่าจะด้วยบุญและบาป ไม่รู้กี่ชาติกี่ภพ ซึ่งนี่คือเจ้ากรรมนายเวร รูปแบบที่ใกล้ตัวเราที่สุด และเราก็ไม่คิดถึงที่สุดเช่นกัน ว่าจะเป็นกรรมเป็นเวร ผูกพันกันไปทุกภพทุกชาติ ทีนี้เราจะทำอย่างไรกับเจ้ากรรมนายเวรเหล่านี้ คำตอบก็คือทำดี ทำดีนั่นก็คือเราจะได้เจ้ากรรมนายเวรในฝ่ายดี ต่อ ต่อพ่อแม่ ทำดีต่อคนที่เรารัก ร่วมไปถึงคนที่เราเกลียด เพราะความดีชนะทุกอย่างได้ ถ้าเราจะพูดแบบนี้ก็จะดูนางเอกไปสักนิด แต่ ทุกคน คิดตามเรา เราทำดีกับพ่อแม่ หรือคนที่เรารัก เราก็จะได้ความรักจากเขากลับคืนมา จนถึงวันที่เราจากไป เราก็ลาจากด้วยความรู้สึกดีๆ แม้กระทั่งคนที่เกลียดเราก็ตาม ถ้าเราทำดี หรืออย่างน้อย ไม่เคยคิดอะไรกับเขา วันที่เรากลับมา มาเจอกัน ไม่ว่าจะชาติไหน ถึงจะร้าย มันก็จะไม่กลายเป็นดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ มันก็เปลี่ยนจากหนักให้กลายเป็นเบาได้ และไม่ใช่ว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่มีจริง เราจะไม่ทำความดีเลย ถึงอย่างไรก็ตาม ถึงแม้เจ้ากรรมนายเวรจะมีตัวตนหรือไม่ก็ตาม เราก็ควรทำดี ทำดีกับทุกคน มั่นทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระ แล้วถ้ากรรมมีจริง เราก็จะได้กรรมดี กรรมดีนั้นจะคอยส่งเสริม คอยสนับสนุน ให้เรามีแต่สิ่งดีๆ เกิดในภพหน้า ในชาติหน้าต่อไป